หัวข้อที่เราจะพูดถึงกันวันนี้คือหุ้นที่ผมสนใจแต่ว่าผมยังซื้อไม่ลงครับ ซึ่งอ่ะ disclaimer ก่อนเลยว่าไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงแค่มาทำความรู้จักหุ้นที่ผมสนใจช่วงนี้ แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าเออผมสนใจหุ้นพวกนี้นะเพราะอะไร แต่ไม่ได้แนะนำการซื้อขายนะครับ ไปทำการบ้านกันต่อเองด้วย ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าผมยังไม่กล้าซื้อเพราะอะไรครับ หนึ่ง. Valuation มันแพงเกินสำหรับผม สอง. มันมี regulation หรือกฎข้อบังคับอะไรไม่รู้แหละ ที่มันอาจจะเสี่ยงเกินที่ผมจะรับได้ หรือ สาม. บริษัทมันยังไม่ทำกำไรอะถึงว่าผมจะอยากได้มันก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่า Netflix กับ Costco เนี่ยผมพูดไปในคลิปก่อนๆมาแล้วด้วย แล้วก็มีรายละเอียดเป็นคลิปแยกค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็จะไม่พูดถึง สอง ตัวนี้นะ แต่เอาเป็นว่าไอ้สองตัวนั้นนะผมก็ยังอยากได้อยู่ แต่เรามาพูดถึงตัวอื่นบ้างดีกว่า ที่ผมอาจจะไม่ค่อยพูดถึงบ่อยในช่องนี้เท่าไหร่นะครับ มาที่หัวข้อแรกก่อนเลยก็คือ valuation ครับ ตัวแรกเลยคือ Shopify ครับ Shopify เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเบื้องหลังของการขายของครับเป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่ทำให้เราอะสามารถขายอะไรก็ได้ สร้างแบรนด์ของตัวเองได้ บนเว็บหรือสื่อต่างๆนะครับ โดยที่เครื่องมือเขามีเยอะมาก ตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจเลย แค่พวกแบบสร้างเว็บไซต์ หรือว่าจะ customize เว็บไซต์ หรือลงแอปต่างๆ เพิ่มเติม หรือว่าจะช่วยในการขายของ หรือทำการตลาดและดูแลหลังบ้าน พวกโลจิสติก Analytics Tracking Order ทุกอย่างก็คือเป็น one stop shop ของคนที่อยากจะขายของ ซึ่งนี่เขา partner กับบริษัทใหญ่ ๆ ที่ทุกคนนึกถึงกันหมดนั่นแหละ จะเป็น payment gateway หรืออะไรก็ตาม และสิ่งที่ผมชอบคือมัน customize ได้หมดเลย คุณอยากทำ product อยากทำเว็บ อยากทำหลังบ้านให้มันหน้าตาเป็นยังไง เชื่อมกับอะไร อยากทำเกี่ยวกับเกม อยากทำเน้นไปที่โซเชียลมีเดียก็ได้หมดเลย แต่สิ่งที่ผมสนใจตัวนี้เลยนะ เริ่มจากที่การที่เขาวางตัวเป็น counter positioning ครับ คือเขาไม่ได้ทำให้มันเป็น e-commerce แบบคนอื่นแบบ Amazon Lazada Shopee อะไรพวกเนี้ยเขาไม่ได้เป็นแค่ marketplace เขาไม่ใช่แค่นั้น แต่ว่าสิ่งที่เขาเน้นคือเขาเป็น one stop service สำหรับการสร้างแบรนด์ของตัวเองครับ ในโลกที่ทุกคนเป็นคนขายของได้ ในโลกที่เราสามารถขายของผ่าน Facebook ก็ได้ ขายผ่าน Shopee ก็ได้ จะเลือก Amazon ก็ได้ จะเลือกอะไรก็ได้ หรือจะไลฟ์ TikTok ขายของอะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมอะคือ branding ครับ คุณจะสร้างตัวตนยังไงบนโลกที่ใครก็ขายของได้ ของก๊อปก็มีเต็มไปหมด แต่ว่าคนเลือกซื้อจาก branding ถูกไหมครับ ซึ่ง Shopify เนี่ยเขาสามารถ scale ไปกับคุณได้ คุณจะเริ่มต้นด้วยจากแค่การขายผ่าน Facebook TikTok Shopee ก่อน อาจจะจ่าย Shopify แค่เดือนละถูกๆเลย อันถูกสุดผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น่าจะ ห้า ดอลมั้ง แล้วพอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น คุณก็เช่าแพงขึ้น อาจจะเช่าโกดัง fulfillment หรือจะทำโลจิสติกดีๆเลย หรือจะขยายไป global จะจ่ายเป็น currency ต่างๆ ก็ได้ จะส่งต่างประเทศก็ได้ มันเลยเป็นหลังบ้านที่ผมค่อนข้างสนใจครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเหตุผลที่ผมยังไม่ซื้อ เพราะว่ามันเป็น high beta stock มากๆ แปลว่าอะไร แปลว่ามันผันผวนแบบโคตรๆครับ และมันถูกเล่นใน valuation ที่แพงมากๆ มันเลยอยู่ใน category valuation เนาะ คือบริษัทเขาโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปีครับ นั่นก็เลยทำให้เขามีพรีเมียมที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เล่นอยู่ในราคาที่ สูงมากๆ จะดู ratio อะไรก็ตามนะครับเขาเล่นอยู่ในพรีเมียมที่ค่อนข้างเยอะทำให้ผมยังทำใจซื้อไม่ลง แต่ว่าผมคิดว่าไอ้ high beta เนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือมันก็อาจจะย่อลงมาในจุดที่แบบน่าสนใจได้ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่อยู่ใน watch list ผมตลอดเวลา ซึ่งผมยอมรับว่าตอน tariff ผมซื้อไม่ทันเว้ยผมเล็งมันไว้แล้วแหละ แต่ผมซื้อไม่ทัน แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรผมก็ไปได้ Amazon หรืออะไรพวกนี้แทน ก็จะยังเป็นตัวที่ยังอยู่ใน watch list ผมเสมอนะครับ ตัวต่อไป Duolingo ตัวนี้ตอนแรกที่ผมเห็นน่าจะจากคอมเมนต์นี่แหละ ผมก็เอ้ยมันก็แค่แอปสอนภาษาบอกว่าวะมันจะไปน่าสนใจอะไร แต่ว่าพอมาดูตัวเลขอ่ะ คุณดูนี่นะ Daily Active User สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า สี่สิบหกจุดหก ล้าน Daily นะครับ Daily คือคือทุกคนเข้ามาแอปเนี่ยทุกวัน สี่สิบหกจุดหก ล้านคน และ สิบจุดสาม ล้านยอมจ่ายด้วย ผมก็เลยเฮ้ยมันแปลกๆละ แล้วพอไปดูโครงสร้างฟัง ซี อี โอ เนี่ยแอปมันเป็นอะไรที่ addictive มากๆเลยก็คือทุกคนต้องเปิดทุกวัน ซึ่งมันก็มาจาก mindset ของ ซี อี โอ ที่เขาตั้งใจจะทำให้แอปของเขาอะเปลี่ยน education เป็นเหมือนการเล่นเกมครับ ถ้าใครเคยลองโหลดแอปมาเล่นดูก็จะพบว่าเออมันหน้าตาเหมือนเกมจริงๆ อันนี้คือการสอน chess นะครับ มันก็เออเหมือนเราเล่นเกมเหมือนเราเล่นหมากรุกหรือว่าสอนภาษาเงี้ยมันก็จะให้ feeling เหมือนเล่นเกม แล้วก็มีความ stickiness คือได้แต้มได้อะไร ถ้าคุณเปิดแอปเข้ามาเล่นทุกวัน ใช้คำว่าเรียนเนาะซึ่งเขาไม่ได้แค่มีคอร์สภาษานะครับ เขากำลังขยายไปอย่างอื่นด้วย เช่น เลข ดนตรี chess และมีอีกมากมาย เพราะว่าเขาสามารถสเกลได้มหาศาลจาก เอ ไอ ครับ Duolingo เป็นบริษัท เอ ไอ บอกเลย และเขามีข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาหมดเลยที่เขาเปิดมาไม่รู้กี่ปีเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกข้อสอบ พวกสื่อการเรียนรู้ พวกเกมกราฟิกอะไรพวกนี้เขาใช้ เอ ไอ ทำซะส่วนใหญ่นะครับทำให้โจทย์มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ผมเลยสนใจครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเนี่ย valuation นะครับ พี อี ก็ได้ trading ประมาณ สองร้อยสี่สิบสอง โอเคแหละ แต่มันก็แนวแนวเดียวกับ Shopify เมื่อกี้นะ มันเป็น high beta stock ครับเหวี่ยงโคตรๆ ถ้าวันไหนมันเหวี่ยงลงมาในจุดที่เหมาะสม ผมก็คงจะเข้าไปเก็บครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะอยู่ใน watch list ผมนะ มากันที่ category ต่อไปนะครับ ก็คือ regulation หรือแปลเป็นไทยก็คือกฎบังคับกฎหมายอะไรพวกเนี้ยคือไม่กล้าซื้อเพราะว่ารัฐบาลจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ ที เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว มันเป็นโรงงานผลิตชิปที่เบอร์หนึ่งของโลกณตอนนี้ แล้วก็ยังไม่มีใครใกล้เคียงเลย และไม่มีใครคิดจะแข่งด้วย เพราะว่าเงินลงทุนมันมหาศาลแบบโคตรโคตรใครจะเอาตังค์ไปแข่งกับคุณไหว มันคือสินทรัพย์ของประเทศไต้หวันเลย ซึ่งคำถามที่ผมเจอบ่อยมากคือ ที เอส เอ็ม versus เอ เอส เอ็ม แอล ครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันมันเทียบกันไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนนะผมแอบเอียงไป เอ เอส เอ็ม แอล นะ แต่พอมาดูลึกๆแล้วอะครับ ที เอส เอ็ม คือโรงงานทั้งโรงงานนะถูกไหมอันนี้คือจากวิดีโอชิปสร้างยังไงเนาะ อันนี้ส่วนหนึ่งของในโรงงานนะครับผมก็จะเห็นว่ามันมีเครื่องจักรเป็นร้อยร้อยตัว รวมถึงเครื่องจักรของ เอ เอส เอ็ม แอล ด้วยนะ แต่มีจากเจ้าอื่นอีกเต็มไปหมดเลยถูกไหม ซึ่งสิ่งที่มันโหดอะครับ มันไม่ใช่แค่คนทำเครื่องจักรนะ มันคือคนใช้ด้วย และคนที่จะคุม Quality หรือคุม yield อะให้คุณสามารถผลิตชิปที่ดี และมีประสิทธิภาพออกมาได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ ที เอส เอ็ม เขาทำได้ และเป็นเจ้าเดียวที่ทำได้ณตอนนี้ และเขามี super pricing power ครับ คือเขาจะขึ้นราคายังไง คนก็ต้องยอมจ่ายเพราะเขาทำได้อยู่คนเดียว แต่สิ่งที่ทำให้เขาขึ้นได้ไม่แรงเวอร์ ก็คงเป็นเพราะว่า political warfare หรือว่าเกมการเมือง มันเป็นอะไรที่เหมือนสงครามไปแล้ว เขาจะเพิ่มขึ้นมากก็ไม่ได้ ก็ต้องเกรงใจบริษัทในอเมริกาถูกไหม เพราะดูนะ นี่คือลูกค้า หลักของเขาอเมริกาแทบจะหมดเลยเนี่ยแล้วยังไม่พอเครื่องจักรที่เป็นซัพพลายเออร์ให้เขานะอ่ะดูแค่ สี่ ตัวแรกที่เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ เอ เอส เอ็ม แอล โอเคเป็นไม่ใช่ของอเมริกา แต่ ไอ พี ของ E เครื่อง อี ยู วี เนี่ยอเมริกาเป็นคน research เพราะฉะนั้น เอ เอส เอ็ม แอล ก็กึ่งๆของอเมริกาแหละ ส่วนอีก สาม ตัวอเมริกาหมดเลย และไม่มีเครื่องพวกนี้อยู่ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม ที เอส เอ็ม เพราะฉะนั้นโอเคถึงมันจะอยู่ไต้หวัน แต่เขาก็ต้องเกรงใจอเมริกาด้วย ซึ่งชิปเป็นอะไรที่เราน่าจะรู้กันดีว่ามันคือใจกลางสงครามครับเขาจะออกกฎนู่นนี่นั่นอะไรมาก็ไม่รู้แหละ แล้วผมไม่อยาก take ความเสี่ยงตรงนี้แค่นั้นเอง ผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อหุ้นตัวนี้ แต่ถ้าใครจะซื้อผมไม่ติดเลย ผมก็อยากได้เหมือนกัน category ต่อไปนะครับก็คือ profitability คือหุ้นที่ผมอยากได้แหละ แต่มันยังไม่กำไรอะทำไงดี ตัวแรกก็คือ Roblox ครับ ผมเคยพูดไปใน อี พี แรก ๆ เลยนะ ผมเคยถือมันด้วย แต่ขายออกไปแล้ว Roblox คือหุ้นที่จินตนาการเป็น YouTube ครับ แต่ว่าเป็น YouTube สำหรับชาวเกมเมอร์ ก็คือคุณเปิดเข้าไปอะในแพลตฟอร์มของเขาอะคุณจะเลือกเล่นเกมอะไรก็ได้ที่มี user สร้างนะครับเขาไม่ได้เป็นคนผลิตเอง แต่ user ด้วยกันเองนี่แหละเป็นคนสร้าง ก็คือจินตนาการว่า YouTube เลยถูกไหม YouTube วิดีโอทุกคลิปใน YouTube YouTube ไม่ได้สร้างเอง แต่ user เป็นคนสร้าง Roblox ก็เหมือนกัน เกมเขาไม่ได้สร้างเอง แต่แต่ว่าชาวเกมเมอร์นี่แหละเข้าไปสร้าง ซึ่งแพลตฟอร์มของเขา user เยอะโคตรๆครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กผมเข้าใจ แต่ว่าอย่าลืมว่าเด็กในวันนี้คืออนาคตถูกไหม และเด็กที่ติดเกม Roblox ในวันนี้เขาก็จะอยากสร้างเกมของเขาในอนาคต ซึ่งการสร้างเกมเขาก็ได้ส่วนแบ่งได้ตังค์จาก Roblox สร้างงานสร้างอาชีพถูกไหม ถ้าไปดู story YouTube มากมายนะครับใน YouTube อะคนที่สร้าง Roblox ทำตังค์ได้มหาศาลมีเต็มไปหมดอะก็เหมือนที่คนที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วทำตังค์ได้คล้ายๆกัน ผมก็เลยมอง Network Effect นี้มันน่าสนใจดี แล้วก็เขาเป็นแพลตฟอร์มครับ นั่นแปลว่าเขาไม่ได้ต้อง take ความเสี่ยงว่าเอ้ยเกมวันหนึ่งมันจะไม่ดังอะแต่เขาเป็นแพลตฟอร์มเฉยๆที่มันจะต้องมีเกมใหม่มาเรื่อยๆ ที่จะดังใหม่เรื่อยๆ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้ามาดูงบการเงินเนาะคุณก็จะเห็นว่าเขาขาดทุนยับยับอยู่เลยนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้จะโตขึ้นทุกปี แต่เขาก็ยังต้องมี cost ค่อนข้างเยอะเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อพัฒนาหลายๆอย่าง แล้วก็เขาต้องแบ่งเงินไปให้กับคนที่สร้างเกมด้วยถูกไหมเหมือน YouTube อะครับมันก็เลยทำให้รายได้มันไม่ได้เข้าเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ที่เล่นเป็นเด็ก ซึ่งเด็กอาจจะมีตังค์มาจ่ายไม่ได้เยอะมากครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเด็กวันนี้คืออนาคตของชาติเขาอาจจะรวยขึ้นสักวันหนึ่งและถ้าเขายังติดเกมอยู่เขาก็คงมีตังค์มาใช้จ่ายขึ้นเรื่อยๆเอง ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กล้าซื้อ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ CrowdStrike ครับ CrowdStrike ผมทำคลิป Cyber Security ไปแล้วไปลองฟังกันได้นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือนี่เลย เขากลับมาขาดทุนอีกแล้วครับ ในไตรมาสที่ หนึ่ง ถึงแม้นะว่าโอเค ยอดหลายๆอย่างยังโตอยู่ น่าสนใจอยู่ แต่ว่า expense ของเขาก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน และยังไม่พอเขายังต้องจ่ายไอ้ค่าเสียหายอะที่ทำให้ทั้งโลกจอฟ้าเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่เลยนะครับทำให้มันกดกำไรของเขาค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยยังลังเลแล้วก็ยังไม่กล้าซื้อหุ้นตัวนี้ครับ แต่โอเค ทุกอย่างมันโตครับ อย่างที่เห็นยอด sub ก็โตหลาย ๆ อย่างก็ดูดี แต่ด้วย valuation แล้วก็ด้วยกำไรหรือ อี พี เอส เนี่ยที่มันยังติดลบอยู่ ผมก็เลยเหยียบเบรกไว้ก่อนครับสำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าคุณสนใจหุ้นตัวไหนอยู่ในช่วงนี้ และยังไม่ซื้อมันเพราะอะไร ขอลอกการบ้านหน่อยครับ เพราะว่า นี่ผมมี plan ว่าอยากจะทำพอร์ตใหม่ของช่องเลย เป็นพอร์ตที่ ดี ซี เอ อย่างเดียวเนี่ย ตามที่ทุกคนโหวตกันมาเนี่ย โดยการเอารายได้ของ YouTube นะครับ ไปซื้ออย่างเดียวเลย แปลว่าผมจะ take risk ได้มากขึ้น จะเป็นพอร์ตที่ผมไม่แคร์เลย มันเหลือศูนย์ก็ช่างแม่ง แต่ว่าเราจะมา ดี ซี เอ กันอย่างเดียว ตอนนี้ผมก็เลยทำการบ้านหุ้นตัวอื่นๆที่ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยกล้าซื้อครับ อยู่ค่อนข้างเยอะ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าคุณสนใจหุ้นตัวไหนอยู่ ผมจะขอลอกการบ้านเผื่อจะไปอยู่ในพอร์ตใหม่ของผมอันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็ขอบคุณมากครับ